สวัสดีครับวันนี้นะครับวุ้นเส้นเองนะครับ จะมาพูดถึงในส่วนของสิ่งที่ยอดฮิตของ Amani Clinic Express นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรม Amani Cocktail Booster นะครับ กับในส่วนของตัว Fat Premium Lipo คูณ2นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆ เราจะจัดแพ็คคู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าในส่วนของตัวค็อกเทลตัวเนี้ยนะครับ ตอนเนี้ยเป็นในส่วนของตัวหน้าใสฉ่ำวาว สไตล์เกาหลีนะครับเดี๋ยวดูหน้าวุ้นก่อนนี่อันนี้วุ้นฉีดไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยจะเป็นตัว Fat Lipo คูณ2นะครับ ตัวนี้ใครยังไม่ได้รีบจองนะครับ รีบจองเข้ามาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ แพ็คคู่ปกติอันเนี้ยตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ที่ 5,500 บาทสำหรับ Amani Cocktail นะครับ ส่วนอันนี้อยู่ที่ 2,990 บาท แต่ตอนนี้สุดคุ้มมากเราเอามารวมกันนะครับ ตอนนี้อยู่แค่ 5,900 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวแพ็กเกจคู่ ใครยังไม่ได้จองนะครับ รีบจองกันเข้ามานะครับ ก่อนหมดโควต้า แล้วพบกันที่ Amani Clinic Express นะครับ เพราะความสวยมีทางลัด